อ่าดูข้อยี่สิบสองนะครับ เขาบอกว่า อ่าดูข้อยี่สิบสองนะครับ ต่อจากเมื่อวานเนาะเขาบอกว่าแขวนมวล M กับสปริงซึ่งมีค่าคงตัวสปริง K แล้วทำให้สั่นขึ้นลงในแนวดิ่งวัดคาบการสั่นได้ที่ศูนย์ถ้านำมวล สี่ เอ็ม มาแขวนแทนที่มวล M แล้วคาบการสั่นจะเป็นเท่าไหร่ ถามก่อนจำสูตรคาบของสปริงได้ไหม ที่อะไรนะ
เอ็มเค
เก่งมาก ที่ เอ็ม เค ที เท่ากับ สอง พาย square root m ส่วน k ทีนี้ข้อนี้เป็นโจทย์เปรียบเทียบ เพราะว่าถ้ามวล m ได้ t ศูนย์แล้วเขาถามว่า สี่ เอ็ม จะได้เท่าไหร่ถูกไหม เราก็เอาคาบ สอง ส่วนคาบ หนึ่ง เท่ากับ ทีนี้มาดูตัวไหนตัดข้อสอบ เอ้ยตัดข้อสอบอะตัดค่าคงที่ตัวไหนคงที่บ้าง
สองไพร
สอง ไพ k เพราะสปริงอันเดิมไม่ได้เปลี่ยน ก็ root m สองส่วน m หนึ่ง t สองส่วน t ศูนย์ งงไหมทำไม เท่ากับ square root สี่ เอ็ม ส่วน m t สองก็เลยเท่ากับ สอง t ศูนย์ อ่ามาดูข้อยี่สิบสาม ชายคนหนึ่งมีมวล หกสิบสี่ กิโลกรัม สังเกตว่าเมื่อเขานั่งบนเก้าอี้สปริงซึ่งมีมวล ยี่สิบ กิโลกรัม เก้าอี้ยุบลงไป ศูนย์จุดห้า เมตร ความถี่ธรรมชาติของสปริงมีค่าเท่าไหร่ พวกเราจำสูตรความถี่ได้ไหม F เท่ากับ หนึ่ง ส่วนคาบ แต่คาบคือที่ M
เค
K ก็คือ หนึ่ง ส่วนสอง พาย ปิ้นจะลิ้นไง square root K ส่วน M ความถี่จะตรงข้ามกับ เขาเรียกว่าจะกลับกับคาบใช่ไหม ทีนี้เราก็ดูว่าเรารู้ M หรือยัง รู้ยัง รู้ยัง รู้ M ยัง รู้แล้วเป็น ยี่สิบ ค่ะ ตัวแปรอะไร K เราก็หา K จากสูตร F เท่ากับ เค เอ็กซ์ แต่ข้อนี้แรง F อะไรที่ใช้กดทำให้สปริงกดลง เอ็ม จี ทำไมอ่ะ ก็ไอเนี่ยนั่งลงอ่ะ ถูกไหม หกสิบสี่คูณสิบเท่ากับ K และยุบเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า K ก็เลยเท่ากับเท่าไหร่ครับ โอ้โห ตัวเลข หนึ่งสองแปดศูนย์ นิวตันเมตร แล้วมายัดลงตรงนี้ พี่ถามก่อน หนึ่งส่วนสองพายเนี่ย square root K รู้ละ หนึ่งสองแปดศูนย์ M ใช้อะไร หกสิบสี่ หรือว่า ยี่สิบ เฮ้ย ตอบพี่ก่อนเร็ว เดี๋ยวทำไม่ได้ หกสิบสี่ หรือ ยี่สิบ M อ่ะ ความถี่ธรรมชาติของเก้าอี้ ก็ต้องใช้มวลเก้าอี้ ตายหาแล้ว อยู่ในห้องสอบ เห็นอนาคตอันรุ่งโรจน์ เฮ้ย อันนี้ ตัดได้หกสิบสี่ถอดรูทได้ แปดส่วนสองพาย สี่ส่วนอะไรครับ สามจุดหนึ่งสี่ ได้หนึ่งกว่า มีข้อเดียวก็คือข้อหนึ่ง เห็นไหม เวอร์อะ บนต่อเสร็จแล้วเอาข้อนี้ดูต่อ อนุภาคหนึ่งเคลื่อนที่แบบ เอส เอช เอ็ม เอส เอช เอ็ม นะครับ ไม่ใช่ เอฟ เอช เอ็ม ด้วยช่วงกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร amplitude amplitude คือ A ความถี่คือ F จงหา V กับ A
ค่ะ
เมื่อการขจัดเป็นหนึ่งเมตรตัว x ตรงนี้นะครับ
รีบข้ามข้อ
ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะ
ใช่
ข้ามไปกี่ข้อ
ยี่สิบสี่ เยอะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับไป
คนไม่ใช่
ที่ก็ว่าทำไมมันแปลกๆดูนะครับ
ไม่มี
สูตร v เท่ากับ สอง เอ้ย โอเมก้า square root a กำลังสองลบ x กำลังสอง สูตรนี้
มึงรู้มาตัวเอง
ไปท่องด้วยนะครับ แต่โอเมก้าเราทราบไหม ไม่รู้ แต่เรารู้ว่าโอเมก้าเท่ากับอะไร
อืม
นั่นไง ถือว่าดี
แบบสูตรเมื่อวาน
สอง
เอ
สอง v อะไรล่ะ สอง พาย f มีกี่ล้านสูตรอะไร โอเมก้าก็มีอยู่สองสูตร v เท่ากับโอเมก้า r กับโอเมก้าเท่ากับสองพาย f มันมีอยู่สองสูตร เออ นิว สองก็สอง พายก็ยี่สิบสองส่วนเจ็ด f เป็น ห้าสิบ เท่ากับความถี่ไฟบ้านเลยเนาะ a ใหญ่ก็เป็น หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสอง ส่วน x คือการกระจัด เขาบอกว่าเป็นหนึ่ง ริวได้เท่าไหร่ลูก สามร้อยห้าสิบเอ็ด เมตร per sec ทีนี้ได้ความเร็วปุ๊บหาอะไรอีก ความ เร่ง จำสูตรได้ไหม A max เท่ากับอะไรนะเมื่อวานอะ
โอ้
โอเมก้ากำลังสอง A เฮ้อ สองคูณยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณห้าสิบ ยกกำลังสอง แล้วคูณกับ A ก็เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ตอบ เก้า แปด ห้า เก้า หก เมตร per sec square
ดีค่ะ
อันนี้ข้อ ยี่สิบสี่ นะ หลังจากที่พี่ปล่อยให้พวกเราลองทำดูนะครับ อันนี้พี่ทำเฉลยให้ เนาะ ก็คือสิ่งที่ถามหาก็คือความถี่ธรรมชาติ ก็คือใช้สูตร f เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง pi square root k ส่วน m เราไปหา k ก่อนนะครับ โดยติดตัวแปรเอา f เท่ากับ kx เอามวลมาแขวน f ก็เลยกลายเป็น mg ติดตัวนี้ออกมา ยัดแล้วค่อยๆแทนค่านะครับ ข้อนี้ระวังนิดนึงคือเขากำหนดพายเป็นสามเนาะ ตอบ สี่จุดหนึ่งเจ็ด ถูกไหม อ่ะข้อยี่สิบห้าครับ เขาบอกว่าลูกตุ้มแขวนด้วยเชือกยาวสองเมตร แกว่งไปมาด้วยคาบ อันนี้ L อันนี้ T ถ้าลูกตุ้มแขวนด้วยเชือกยาวแปดเมตร จะแขวนด้วยคาบเท่าไหร่ คาบคือสูตรอะไรนะ ที่อะไรนะ
L G
ที่
ที่ L G สอง พาย square root L ส่วน G ต้องการคาบสองก็คาบสองส่วนคาบหนึ่งตัดอะไรได้บ้าง
สอง
สองไป
กับ
T
G ก็คือ root L สองส่วน L หนึ่ง T สองส่วน สองจุดห้า เท่ากับ square root แปดส่วนสอง ไอ้นี่ถอด root ออกมาเท่าไหร่
สอง
คูณ สองจุดห้า เป็น
ห้า
วิ
วิ
ประมาณ
ยี่สิบหกนะครับ ดาวเทียมดวงหนึ่งมีมวลเป็น สิบหก เท่าของโลก เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่าโลก สอง เท่าหลิว ถ้านำลูกตุ้มที่มีคาบการแกว่งหนึ่งวินาทีบนพื้นโลก ไปแกว่งบนดาวเคราะห์นี้ ถามว่าลูกตุ้มจะมีคาบเท่าไหร่ เหมือนเดิม t เท่ากับ สอง พาย square root L ส่วน g ตัวที่เราตัดได้จะมีแค่นี้ เพราะว่า g โลกกับ g ดาวเท่ากันไหม
ไม่
ไม่เท่า ก็ได้ว่า t สอง t ดาวแล้วกันเนาะ t ดอส่วน t ลอ ก็จะเป็น square root L ดาวส่วน
เอ้ยแข่งอ่ะ
คุณนาเติมข้อนาด้วยค่ะ
คูณ G โลกส่วน L โลก ใช่ไหม จากนั้นประเด็นก็คือเราจะต้องใช้สูตรนี้เพื่อหา G ดาวเคราะห์ G เท่ากับ G M E ส่วน R กำลังสอง อันนี้คือ G โลกอะได้ละ G ดาวเป็นไง G มีมวลเป็นกี่เท่า
สิบหก
สิบหก เอ็ม อี รัศมีเป็นกี่เท่า
สอง
ก็กลายเป็น สี่ อาร์ กำลังสอง ทันไหม สอง อาร์ แล้วยกกำลังสองกลายเป็น สี่ อาร์ กำลังสอง สองเท่านะ อย่าลืมนะ กับสิบหก จากนั้นเอานรกแตกพวกนี้ยัดลงไป แล้วคิดว่าอันนี้อะไรตัดกันได้มั่ง
จี
G M
อย่าเลย เดี๋ยว เดี๋ยวงง อ่ะ T ดาว แล้ว T โลกเป็นเท่าไหร่ หนึ่ง L ดาวเป็นเท่าไหร่ เฮ้ย L ดาวกับ L โลกเท่ากันไหม เชือกมันยาวต่างกันไหม ไม่ต่างนี่หว่า ตัดได้ เออ
เอาเอา
เอา
เอา
เพราะฉะนั้น อันนี้ไม่เอา
หนูอยากเป็นหมา
ยังเป็นอยู่
โอ้โห หลิวเป็นหลายอย่างเลยนะลูกนะ
เป็นทุกอย่าง
ยกเว้นอย่างเดียวที่หลิวเป็นไม่ได้ เออ รู้ด้วยอ่ะ ไอที่อย่างเงี้ยเก่งนัก อ่ะ G โลกก็เป็น G M E ส่วน R กำลังสอง หาด้วย G ดาวก็เป็น G สิบหก M E ส่วน สี่ R กำลังสอง ตัดอะไรได้บ้างครับ เพียบ
จี เอ็มอี
ฟืบฟืบ
อาร์
ฟืบ ฟืบ ฟืบ
เย่
เท่ากับ square root สี่ส่วนสิบหก หรือ T ดาวก็เลยเท่ากับ
สอง
หนึ่งส่วนสอง ก็คือ ศูนย์จุดห้า วินาที
วิ
แปดนะครับ วัตถุชนิดหนึ่งที่เคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic อย่างง่าย
เย่เย่
รอบจุดสมดุล O โดยมีอัตราเร็ว
เย่เย่เย่
Vmax โดยมีค่าเท่านี้
วิต้าเบอร์รี่
T ใหญ่ ถามว่าวัตถุที่มีอัตราเร็ว สาม เมตรต่อวินาทีเนี่ย Vmax สอง เนี่ย จะอยู่ห่างจากวัตถุ O เท่าไหร่
น้องแม็ก
ก็ใช้สูตร V max เท่ากับ โอเมก้า A
แม็กกี้
V เรารู้แล้วว่าเป็นสาม เพราะเขาต้องการหาสามใช่ไหม เราไม่รู้โอเมก้าแต่เรารู้ว่า แต่เรารู้ต้องการรู้ว่า A เป็นเท่าไหร่ถูกไหมห่างอะจากจุด O เท่าไหร่ A คือระยะที่ยืดหดสูงสุด ทีนี้โอเมก้าเนี่ย ไม่ว่าความเร็วจะเป็นเท่าไหร่โอเมก้ามันจะคงที่ เพราะฉะนั้นเราจะหาโอเมก้าจากครั้งแรก T เท่ากับอะไร สอง
ไอเอฟ
แม็กกี้แม็กกี้
พาย F
โอ้
แต่รู้ F ไหม เออผิด โอเมก้าสิลูกนะ
โอ้แม่จงโนไอ
ไอปิม แต่เรารู้ F ไหม
มา
F เท่ากับหนึ่งส่วน
จี
ก็เลยใช้สองพายส่วน
จี
หรือเราจะได้ว่าโอเมก้าเท่ากับสองพายส่วนสองพาย ได้อะไรครับ
หนึ่ง
หนึ่ง A เลยตอบ
สาม
เออ ง่ายดาด
สุดๆไปเลย
ข้อยี่สิบเก้านะครับ เขาบอกว่า
เขาไหนโอ้ย
อะไรวะ
โอ้ย
โอ้ยี่สิบแปดผิด ชิปละ
อ้าว
พวกเราข้อยี่สิบแปดผิด พี่ถามก่อน ถ้าแม็กมันเป็นห้า แล้วสามมันจะแม็กได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ขอโทษครับ สวยละ อันนี้ V max เป็นห้า จะได้ amplitude ออกมาเป็นห้า ก่อนขอโทษ
แม่
พอได้ amplitude ปุ๊บ เราต้องการหา x ธรรมดาใช่ไหม ขอโทษนะ เอามาทำต่อใช้สูตรนี้ v เท่ากับ โอเมก้า square root a กำลังสองลบ x กำลังสองเพราะว่า ถ้าห้ามัน max แล้วสามมันต้องไม่ max ถูกไหมอันนี้เป็นการหา v ที่จุดใดๆนะครับ ก็จะกลายเป็นสามถูกไหมความเร็วเป็นสามอ่ะโอเมก้าเป็นหนึ่ง square root amplitude ก็คือห้ากำลังสองแล้วก็ลบกับ x กำลังสองตรงนี้ยกกำลังสองทั้งสองข้างได้เป็นเก้าเท่ากับห้ากำลังสองลบ x กำลังสอง x กำลังสองก็เลยเท่ากับยี่สิบห้าลบเก้าเท่ากับสิบหก x เลยเท่ากับสี่เซนโอ้พี่ขอโทษ
ฝั่งมึงเสียงเพลงเว้ย
ยี่สิบเก้านะครับเขาบอกว่าถ้าแอมพลิจูดของการแกว่งลูกตุ้มนาฬิกาเพิ่มขึ้นจากหนึ่งองศาเป็นสี่องศา ความเร่งที่สี่องศาจะมีค่าเป็นกี่เท่าของความเร่งที่หนึ่งองศานะครับ
กูว่าซื้อลิขิตใหม่แต่กูไม่มีลิขิต
สูตรก็คือ
ไม่มี
a เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง x ที่บอกแล้วว่าโอเมก้าเป็นค่าคงที่
กูหาซื้อไม่ได้เลย
ที่เซ็นก็มี
ดูนะ สมมุติว่าถ้ามันแกว่งหนึ่งองศาหมายถึงว่า
ไกลจังเลย
สมมุติเดิมทีมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
หลิวหลิวโทรออกได้ปะ
แกว่งมาหนึ่งก็คือตรงนี้หนึ่งองศา ถ้ามันแกว่งสี่องศาก็คือประมาณนี้ อย่างเงี้ยสี่องศา สังเกตไหมอันนี้ถ้าระยะ x อันนี้ระยะก็ต้องเป็นอะไร สี่ x
กูครบเซตแล้วนะเว้ย
เพราะฉะนั้น
เหมือนกูจะไปเที่ยวเลย
เออ
โทษโทษโทษ
a สี่หารด้วย a หนึ่งก็จะเท่ากับ x สี่ส่วน
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
x หนึ่งก็เท่ากับ สี่ x ส่วน x ก็เท่ากับสี่เท่า ดูข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าสมการการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic จำได้ไหม สมการนี้ถ้าเทียบกับสูตรหลักคือ y เท่ากับอะไร
อุ้ย
โอเมก้าไซน์
คอแทน
เซต้า อืมน่ากลัว
X
แค่นี้ก็ผิดแล้ว
เอเอ
เอ
a ไซน์
อ๋อ
โอเมก้า
โอเมก้า
t
ที
เขาหาอะไร
ความถี่
เออ โอเมก้าเท่ากับอะไร
สองพาย
สอง
F
นี่ไง โอเมก้าเป็นเท่าไหร่
เอ เอ
ก็เท่ากับ สอง
สองพาย
พาย f หา f ได้ยัง
ได้แหลน
เออ ก็ไปหามาได้สองเฮิรตซ์
หือด้า
อย่าเริ่ม
ไทยถูกภาษา
ดีเอสไนซิ
ทีนี้นะครับ ให้ทุกคนเอาเล่มหนาสุดขึ้นมาเรียนนะครับ ที่ปกมันเขียนว่าบทที่
น้ำเหมือนหน้าโบ
สิบเอ็ด
มี
อ่ะ
เอา
อันนี้เรื่องคลื่นนะครับคลื่น
โอทะเล
คลื่นกลที่เราจะได้เรียนจะมีคลื่นน้ำ คลื่นเสียง คลื่นแสงเนาะ ดูแรกก่อน ส่วนประกอบของคลื่นอันนี้คืออะไรนะ จุดสูงสุด
แอมจืด
ไหนพี่จี๊ด
สันโลก
สันสันจมูกหนูเอง
หน้าแรกสุดเลยไม่ใช่หรอเล่มหนา
ถั่วต้ม
หน้าแรกสุดอะ
ไอ้นิ้วมึงก็เปิดหน้าไหนวะ
เออบอกหน้าแรกสุดมันก็พลิกอยู่นั่นแหละ บอก
โอ้ โอ
ต่อ้มาจุดต่ำสุดคืออะไรครับ ท้องคลื่น แอมพลิจูดคือระยะจากเส้นตรงกลางดูนะ
แอม
เฮ้ยดูดีๆนะ ระยะจากเส้นตรงกลางอ่ะ ไปสันก็ได้ไปท้องก็ได้ A จะเท่ากัน
ท้อง
เราจะถือว่าสิ่งที่เราเรียนเป็นคลื่นคงที่ เราจะไม่เรียนว่าอยู่ไกลๆคลื่นเล็ก อยู่ใกล้ๆคลื่นใหญ่ไม่เอานะ อันนั้นไปเรียนมหาลัย
ไม่เอานะปิม
เอาแค่นี้ให้รอดก่อน
เหมือนศิลปะเลยอะ
อัมพิจูดอัมนะ
อัมพลิจูด
เอา
เชนี้
อ้าว
หนึ่งลูกคลื่นพี่เคยสอนไปแล้วหนึ่งลูกคลื่นคือหนึ่งอะไร
ขึ้นลูกใหม่
แลมด้า
หนึ่งแลมด้าแล้วหนึ่งแลมด้าคืออะไร หนึ่งวงกลมจดไปเร็ว
ร้อยแปด นะ
สามร้อยหกสิบลูกหนึ่งวงกลม
จิว แอมมี่กับไอด้าเลิกกันแล้วอะ
อ่า
เออปล่อยมันเถอะ มันออกสอบมันนะ มันคือใครวะ
เอา
ฝ่ายชายเป็นไปมือมีมือที่สามเหรอ
ไปมี
เออพี่ว่ามันมีห้ามือมันอะอ่ะมาดู
จดให้หน่อย
ดูนะจากเนี่ย ไหนวะ จากเนี่ย ยาวปึ๊บ อย่างเงี้ย เราเรียกว่าหนึ่งลูกคลื่น หนึ่งลูกคลื่นตัวนี้เรียกว่าหนึ่งแลมด้าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา แต่ว่าเวลานับจริงๆเราจะนับจากไหนก็ได้ เช่น สมมติตามเส้นสีเขียวก็ได้นะ ถ้าจากสัน มันก็ต้องปื๊ดไปหาสันถึงจะครบหนึ่งลูกคลื่นเห็นไหม มันแล้วแต่ แต่ขอให้ครบกี่วงกลม
หนึ่ง
หนึ่งวงกลม โอเคนะครับ ทีนี้ คาบความถี่เรารู้หมดแล้วเนาะ คืออะไร สูตร อ๋อ สูตรเดิมซ้ำแล้วยัง ซ้ำ สูตรคลื่นที่ต้องจำให้ได้อีกสองสูตรยากมาก V เท่ากับ S ส่วน T จำได้ไหม
ว้ายยาก
ถ้าจำไม่ได้ก็จกหูขี้ตายนะฮะ อันนี้ V เท่ากับ S เคยเล่นไหมตอนเด็ก
ไม่เคย
อุ้ยโจฮูขี้ก็จ้า
ๆ เคยเป็นเด็กไหมเนี่ย
เคย
หูขี้แปลว่า
หูดัง
หูดังตายห้าละ
นั่นแหละ
ไอ้ปิม
นั่นแหละฟิล์มถูกต้องแล้ว
ปิมรู้ไหมทำไมแม่ถึงรักเปมมากกว่าปิม ตรงนี้แหละ อ่ะมาดู เฮ้ย ปิม
อย่าน้อยใจนะฟิล์ม
ก็เพราะว่าเปรมขาดความอบอุ่นก็เลยต้อง
ขาดบ้าอะไรมันอ้วนจะตาย อ่ะมาดูคนหนึ่ง คลื่นชนิดหนึ่งเกิดการสั่น สามพัน รอบต่อนาที
สั่นเลิฟสิ
แต่เขาถามว่ามีความถี่เท่าไหร่ ความถี่คือรอบต่ออะไรครับ
นาวินาที
วินาที
วิ
ตอบได้หรือยัง
ยัง
ต้องเอา สามพัน หาอะไร
หก
สิบ
ฟิล์มจะบอกว่าหกสิบค่ะ
ตอบ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์
เย้เย้เย้
เฮิร์ตอะ
ต่อมาเขาถามว่าคาบเป็นเท่าไหร่ คาบเท่ากับ หนึ่ง ส่วน f
ยีไม่ต้องไปเรียน
ก็เป็น หนึ่ง ส่วน ห้าสิบ ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง second
ก็สาร
ข้อสามนะครับ เขาบอกว่า แหล่ง อันนี้ F ความยาวคลื่นคือแลมด้าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ถ้าคลื่นชุดนี้เคลื่อนที่ระยะทาง S เขาถามใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้สูตร V เท่ากับ S แลมด้า แต่ V เท่ากับอะไรด้วย
เอส่วนที
S ส่วน T เท่ากับ F แลมด้า T ก็เลยเท่ากับ S ส่วน F แลมด้า สามร้อย หารด้วย ห้าร้อย คูณ สิบ สิบที่ไหน ศูนย์จุดหนึ่ง ชัดๆ ได้หก วินาที ปริมยืนอยู่ริมฝั่งโขง สังเกตเห็นหลิวดำน้ำมาเกิดคลื่น
เมาเลยทีนี้ เมาเลย กระทบฟัง
กระทบฝั่งมีระยะห่างระหว่างสันคลื่นที่อยู่ถัดกันสิบ
สันจมูก
เมตร สันถึงสันคืออะไรนะ แลมด้านั่นเอง เขากำลังบอกแลมด้า คลื่นมีอัตราเร็ว V อยากทราบว่าคลื่นขบวนนี้จะกระทบฝั่งนาทีละกี่ลูก
นาทีละ
นาที
V เท่ากับ F แลมด้า
เย่เย่
F เลยเท่ากับ ห้า หาร สิบ
เย่
จบ
ศูนย์จุดห้า รอบต่อวิ หรือลูกต่อวิ แต่เขาถามว่าต่อ
นา
เอาทำอะไร เอา ศูนย์จุดห้า ทำอะไร
หาร
คูณ
เออเนาะ
ตอบ สามสิบ ลูก
เสียงดังไอ้ส้มเกลียดมากเออ
ข้อ ห้า นะครับ เขาบอกว่าต้นกำเนิดคลื่นมีความถี่
มันเจาะสองรูเหรอหรือสอง
มีใบไม้ไหมคะต้นใบไม้
F ทำให้เกิดคลื่นน้ำดังแสดงในรูปนี้ ดูสิ เดี๋ยวก็ไม่ทัน ซึ่งเราจะเห็นว่ารูปนี้ให้อะไรมารู้ไหม
ไม่ตัดเล็บหรอก
ให้คลื่นมา
แลมด้า
โอเค
ก็ได้
แลมด้าเท่ากับกี่เซนรู้ไหม
มาโล
สอง เซน
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้ สิบเอ็ด
อ๋อ
แล้วมันจะมาครบแลมด้าที่จุดนี้ สิบสาม
อ๋อ
แลมด้าก็เลยกี่เซน
สู้
หรือเอาไม่ต้องเปลี่ยนเพราะเขาถามหน่วยเซน เออ V เท่ากับ F แลมด้า
เจ้าชู้ป่ะ
ที่บ้านพี่ชีไม่ได้
เจ้าชู้เจ้าชู้เว้ย
เอขี้จ้าจะอ้วกเลย
จะติดคนที่เจ้าชู้เว้ยไม่ใช่อะไรหรอก
อะไรวะ
มาดูข้อสุดท้ายสำหรับฟิสิกส์วันนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าความเร็วของคลื่นน้ำ V ขณะที่สันคลื่นที่หนึ่งและที่สี่ห่างกันเจ็ดเมตร มีความถี่เท่าไหร่ เวลาเจออย่างเงี้ยนับก่อนสันหนึ่ง สอง สาม สี่ สันถึงสันเป็นแลมด้า สันถึงสันเป็นแลมด้า อันนี้กี่แลมด้าเนี่ย แลมด้า แลมด้า แลมด้า
ทำไมไม่สี
สาม แลมด้าเท่ากับ เจ็ดจุดสอง แลมด้าก็เลยเท่ากับ สองจุดสี่ จากนั้นใช้สูตร V เท่ากับ F แลมด้า V เลยเท่ากับ หก ไม่ให้มาแล้วก็ไม่บอก F แล้วก็ สองจุดสี่ ปิมได้เท่าไหร่ลูก F อะ สามปลายตอบข้อสาม
พี่จิมหมาอะไรขี้สง
เฮ้ยผิด มันมันไม่ถึงได้สองนี่สองจุดห้า
หมาอะไรขี้สงสัย
มาปิมอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เออวันนี้เลิกแค่นี้นะครับ
สวัสดีค่ะพี่จิมหมาอะไรขี้สงสัย